วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเพาะ เจ้าบอนกระดาษนะครับ เนื่องจากผมได้ไข่ของบอนกระดาษมานี่นะครับผม สามอันนะครับผมด้วยวัสดุปลูกที่แตกต่างกันนะครับ ได้แก่ นี่ครับผมพีทมอสอัดก้อน สแฟกนัมมอสครับผมที่เขา ส่งมาให้นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลองดูใน ดินวิทยาศาสตร์ครับผมจะได้ผลอย่างไรบ้างตามไปชมเลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมนะต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับในวันนี้นะครับผม ช่วงนี้เนี่ยนะครับกระแสของ ต้นไม้ด่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษนะครับผมต้นหูช้างด่างโอ้โห ราคาดุเดือดมากครับผมก็ผมก็ทนกระแสไม่ไหวครับผมก็ลอง ไปซื้อไปซื้อตัวเจ้าต้นไข่บอนกระดาษมานะผมก็อย่างนี้ได้มาสามไข่นะครับผมที่แบบว่าเขาขายทุกตัวครับรอรอดูจังหวะที่แบบหลักร้อยครับผม แล้วก็ซื้อมาได้มาสาม สามไข่นะครับผมเดี๋ยว ผมจะลอง เอาไปเพาะนะครับผมเพาะไอ้เจ้าไข่นะครับแบบอบนะครับแต่ทีนี้เนี่ยวัตถุวัสดุปลูกที่เราใช้เนี่ยก็จะใช้วัสดุปลูกที่มีความแตกต่างกันสามอย่างนะครับผมอันดับแรกสแฟกนัมมอสนะครับผม ก็เขาเขาส่งมาพร้อมไข่มาพร้อมกับไอ้สแฟกนัมมอสเนี่ยนะครับผมทีนี้นี่นะครับไอตัวมันก็จะเป็นมอสหรือเป็นซากพืชแห้งเนี่ยนะครับผมแล้วเอามาแช่น้ำอ่าอันนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการรักษาความชุ่มชื้นแต่ว่าตัวแร่ธาตุสารอาหารเขาเนี่ยน้อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้นี่พีชมอสอัดก้อนนะครับผมอันนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบที่แบบว่าใช้ในการเพาะเมล็ดนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปแช่น้ำแล้วมันก็จะพองออกนะครับผมผมก็จะใช้อันนี้นะครับมาอบไอ้เจ้าไข่บอนกระดาษนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือดินวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า ใช้ใช้ทั้งสามวิธีนะครับใช้วัสดุปลูกคนละแบบกันแต่ว่าเราก็จะใช้วิธีการอบเหมือนเหมือนกันนะครับผมแล้วมาดูกันว่า มันได้ผลอย่างไรบ้างนะครับผม เริ่มจากพีทมอสอัดก้อนนะครับผมผมก็จะเอาแช่น้ำลงไปนะครับผมเดี๋ยวเขาจะขยายเดี๋ยวเราไปทำอื่นๆกันก่อนนะครับผมกดลงไปเลย ต่อไปนะครับสแฟกนัมมอสครับผมก็แช่น้ำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบีบให้เขาหมาดๆตอนจะเอามาใช้งานนะครับ นี่แหละครับไข่ของเจ้าบอนกระดาษด่างนะครับผมมีจำนวนสามใบนะครับผม ที่ผมจะเอามาเพาะชำในวันนี้ครับผม เมื่อเราเตรียมวัสดุเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะเอาเจ้าตัวเมล็ด ไอ้ไข่บอนกระดาษเนี่ยนะครับฝังใส่ลงไปนะครับผมในวัสดุปลูกแต่ละอย่างนะครับผมอันดับแรกนะครับใช้สแฟก ตัวสแฟกนัมมอสนะครับผมก็ แหวกๆนะครับผมอันนี้ผมใช้อุปกรณ์ของแคตตัสนะครับผมทีนี้ถ้าที่ผม ใช้อุปกรณ์ของแคตตัสก็คือเพื่อที่จะถ่ายคลิปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเห็นได้ชัดนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตจริงก็ใช้มือได้เลยนะครับผมอ่าเราก็ ใส่ลงไปฝังเข้าไป นะครับ อืมเดี๋ยวเราก็อบอันนี้นะครับในตัวพีชมอสนะครับอัดแท่งอันนี้แช่น้ำไปแล้วนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ ข้อสำคัญนะครับพีชมอสอัดก้อนนี่คือเวลาที่เราแช่น้ำแล้วเนี่ยคือมันด้วยความเป็น พอเขาพองตัวเนี่ยก็คือจะต้องบีบหน่อยบีบเพื่อที่จะทำให้มันมีเขาร่วนซุยมากขึ้นนะครับผมไม่งั้นคือเขาจะแข็ง มันจะมีบางส่วนที่มันแข็งจับตัวกันเป็นก้อนนะครับผมแล้วทำให้ต้นไม้เนี่ยรากเดินไม่ดีครับผมผมเคยลองและปรากฏว่า พอถ้าเรา ช่วยเขานิดนึงครับผมมันจะทำให้รากเขาเดินดีกว่านะครับผมก็อาจจะคือบีบๆเพื่อให้มีเอาเขา มีความเพิ่มความร่วนซุยให้กับเขานะครับแล้วก็เจาะรู นิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่เจ้าเมล็ดบอนกระดาษลงไป นะครับ นี่ ฝังกบไป นะครับแล้วก็อีกอันนึงดินวิทยาศาสตร์ที่ผมเลือกดินวิทยาศาสตร์มาใช้ด้วยนะครับนี่จะให้ดูไอ้เจ้าก้าน กวักมรกตผมเลี้ยงไว้แบบอย่างเงี้ยครับผมทำเหมือนการทดลองก็ใส่ไปนิดนึงแล้วใส่ขวดทิ้งไว้ครับแล้วก็ทิ้งมันจนลืมปรากฏว่ามันรอดครับผมปกติไอ้ก้านกวักมรกตเนี่ยนะครับผมเลี้ยงไม่เคยรอดเลยครับผม อ่าแต่อันนี้มันรอดครับผมก็เลยเออคิดว่าดินวิทยาศาสตร์ก็เอามาใช้เลี้ยงต้นไม้ได้ครับผมก็ลองเอามาเพาะดูครับผมก็ทดลองพีชีพกันไปนะครับผมก็ใส่ไป เออนี่นะครับ เดี๋ยวถูกด้านไหมผิดด้าน อืม อ่า ฮึบเอาละครับนี่แหละเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ใส่ ใส่ อันนี้นะครับใส่แก้วแล้วก็ ครอบเอาไว้นะครับลักษณะอย่างนี้ ใส่เข้าไป ก็ทำแล้วก็ครอบไปอันนี้ผมก็ลงวันที่ไว้แล้วนะครับ นี่แหละครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วผมก็จะ อบเอาไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปติดตามการเจริญเติบโตของน้องทั้งสามต้นนะนี่นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นระยะระยะนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับผมนี่เขียนวันที่ไปแล้ววันที่สิบเดือนสิบนะครับ โอเค เอาละครับผมทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นแก้วกาแฟนะครับผมก็ครอบปิดมิดชิดนะครับก็คือเป็นเป็นแบบอบนะครับผมเพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผมของเจ้าไข่ บอนกระดาษนะครับผมให้ได้ชัดเจนนี่เป็นอย่างนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะครับเพื่อนๆลองส่องลองดูนะครับ ก็เวลาที่เราใช้น้ำเนี่ยนะครับก็คือมีความชื้นนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องแฉะนะครับผมเพราะว่าเวลาเราครอบเนี่ยมันจะเป็นการที่จะทำให้เกิดความชื้นสัมผัสก็คือไอความชื้นที่อยู่ข้างในจะสูงนะครับผมแล้วก็มันก็จะเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราเพาะได้นะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงนี่นะครับผมเป็นใช้เป็นดินวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น พีชมอสนะครับเราดูว่าเป็นยังไงว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงใน อีกอาจจะทำต่อเนื่องกันประมาณสักสามวันครั้งหรือไม่ก็สัปดาห์ละครั้งให้เพื่อนๆดูนะครับผม ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนี่ครับผมอัปเดตนะครับผมของเจ้าไข่บอนกระดาษด่างที่ผมเพาะในวัสดุที่มีความแตกต่างกันนะครับผม ที่โตเร็วที่สุดนะครับผมก็คือพีชมอสนะครับอัดเม็ดนะครับผมอันนี้โตประมาณสิบเซนนะครับผมตัวใบของเขาก็เริ่มเป็นแทงหลอดแล้วก็เริ่มมีการคลี่ใบออกมาบ้างแล้วนะครับผม นี่ครับผมดูชัดๆนะครับผมยาวประมาณสิบเซนแล้วนะครับผมตัวใบก็แทงยอดออกมาแล้ว ในสแฟกนัมมอสนะครับผมก็แทงยอดสูงใช้ได้นะครับผมก็คือประมาณสักสี่เซนห้าเซนนะครับผม ส่วนอันนี้ในดินวิทยาศาสตร์นะครับผมก็ตัวหน่อสูงประมาณโตน้อยสุดครับสองประมาณสามเซนนะครับผม สองสามเซนแล้วก็ ดูระบบรากเขานะครับผม นี่ครับผมโอเคอีก สามสี่ วันเรามาดูกันต่อนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยนะครับ ครบสองสัปดาห์ของการทดลองเพาะ ไข่ จากบอนของบอนกระดาษด่างนะครับโดยใช้วัสดุที่มีความแตกต่างกันครับผม ต้นแรกนะครับใช้พีทมอสอัดก้อนนะครับผม ต้นที่สองนะครับก็คือใช้ตัวสแฟกนัมมอสนะครับ อันที่สามนะครับก็คือใช้เจ้าดินวิทยาศาสตร์นะครับที่เป็นวุ้นวิทยาศาสตร์นะครับผมในการปลูก เมื่อครบสองสัปดาห์นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างกันนะครับผมก็ ความใหญ่โตนะครับก็คือพีทมอสอัดก้อนเนี่ยนะครับ ใหญ่สุดนะครับใบใหญ่สุดนะครับผมแล้วก็เติบโตได้ดีที่สุดแล้วก็ ส่วนถัดไปก็คือตัวสแฟกนัมมอสนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตัว ตัวดินวิทยาศาสตร์นะครับ มาดูทีละอันนะครับอันนี้ก็คือตัว เจ้า บอนกระดาษด่างในตัว พีทมอสอัดก้อนนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ดู นี่ครับพีทมอสอัดก้อนนะครับผมอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าผมจะต้องจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับการเพาะ บอนกระดาษด่างนะครับผมในเวลาสองสัปดาห์นะครับจะเห็นว่ารากเขาออกมาทะลุแล้วนะครับผมจะต้องเปลี่ยนดินแล้วนะครับผม เปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วก็เพิ่มปุ๋ยให้เขานะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วอันนี้ถ้ารากเขาขนาดนี้คิดว่า ไม่เพียงพอต่อความต้องการในการเจริญเติบโตของเขาแน่ครับผม ซึ่งเจ้าต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นซีรีส์ต่อไปนะครับผมในการที่จะดูการเจริญเติบโตของบอนกระดาษด่างนะครับหลังจากที่เราเพาะเมล็ดแล้ว เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยนะครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ต่อยอดนะครับและในการดูแลต่อไปครับผม เจ้าต้นที่สองเนี่ยนะครับก็คือเป็นสแฟกนัมมอสนะครับผม ก็ โตมาดีนะครับผมแล้วก็ตัวใบเขาก็เริ่มกัดสีนะครับมีสีขาวอยู่บ้างนะครับตอนแรกตกใจเอ๊ะ มีสีมีแต่สีเขียวพอมาส่องไฟดูจริงๆอ่า ก็คือมีการกัดสีขาวอยู่บ้างเขาก็ให้เราอุ่นใจว่าเฮ้อเป็นบอนกระดาษด่างขาวแน่นอน ส่วนเจ้าต้นนี้นะครับก็ช้าสุดเลยครับก็คือเป็นจากเพาะในดินวิทยาศาสตร์นะครับผม โอเคทีนี้ก่อน ข้อจำกัดของการทดลองอันนี้นะครับก็คือว่าหนึ่งนะครับผมเราใช้ตัว มีไข่บอนกระดาษน้อยเกินไปนะครับเราควรจะทำหลายๆตัวอย่างเพื่อดูว่า ตัวประสิทธิภาพในการวัสดุเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ มีความ มันมีความ แตกต่างกันหรือไม่นะครับผมมันต้องต้องเพาะหลายๆอย่างแต่ว่าเนื่องจากด้วยด้วยราคานะครับผมของเขามันก็ แพงนะครับผมก็เลยได้ อย่างละหน่อนะครับเพาะในตัว วัสดุปลูกที่มีความแตกต่างกันให้เพื่อนๆดูนะครับ ไอ้เจ้าดินวิทยาศาสตร์นี้นะครับเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยนะครับผม ไม่ได้ลอยโฟมไว้แบบนี้นะครับ ก็คือปล่อยทิ้งไว้เลย ก็คือเมล็ด หน่อของเขาทั้งอันไข่ของเขาทั้งอันเนี่ยนะครับ มันจมลงไปหมดเลยนะครับผมมันก็เลยอาจจะเป็นอันนึงที่ทำให้เขาเติบโตช้า พอเมื่อวานเนี่ยผมเห็นเอ๊ะดูท่าไม่ดีแล้วเขาจมไปทั้งอันกลัวมันจะเน่าตายซะก่อนผมก็เลยใช้โฟมนะครับผมโฟมไอ้ที่ ห่อผลไม้อะครับผมเอามาช่วยลอยเขาในการพยุงตัวก็คือ จะมีส่วนที่มันจมลงไปในดินวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพ้นวุ้นขึ้นมานะครับพอทำแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าโอ้โห ผ่านไปสองวันเนี่ยเขาโตเร็วขึ้นมามากนะครับผมเพราะนั้นก็เดี๋ยวทั้ง ในสแฟกนัมมอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมปุ๋ยละลายช้าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อบต่อส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็มีแร่ธาตุอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้วเราก็อบต่อนะครับผม เอาละครับ ก็เชิญชวนให้ท่านผู้ชมกด subscribe ไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเช้าเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมทำเป็นซีเลี้ยงนะครับให้ดูต่อนะครับว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ส่ง กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ subscribe นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับในคลิปต่อไปนี่เจ้าต้นนี้นะครับผมดูกันเป็นซีรีส์ไปเลยว่าทำว่าจะเลี้ยงกันยังไงแล้วโตการเจริญเติบโตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ